ประโยคต่อไปนี้ต้องเปลี่ยนนะสละเวลาช่วยชาติเป็นชาติสุขี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ทำไมประโยคสละเลือดต้องเปลี่ยนฮะ ต่อไปนี้จะไม่มีการทำสงครามแบบเอาชีวิตคนไปถวายแล้วเพราะเรามีหุ่นยนต์ไปรบแทนได้มีโดรนไปทำหน้าที่ได้ นะครับไม่ต้องสละเลือดฮะ เพราะมันไปซ้ำกับ ถึงรบไม่ขาด ไอ้คำว่าไม่ขาดนี่โอ้มันเกินสละเลือดอะสละชีวิตยังสู้ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาซ้ำสละเลือดอีกแล้ว ไร้สาระว่างั้นเถอะ มันสละไม่ขาดมันก็ครบถ้วนหมดแล้ว ไอ้ตัวประโยคนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นที่ได้สาระเลยก็คือสละเวลาช่วยชาติเป็นชาติสุขี ชาติต้องการเวลาครับ ต้องการเวลาของประชาชนมากเวลามาดูแลประชาชนเพราะตัวประเทศมันป่วยไงป่วยมา88 ปี ต้องการประชาชนมาดูแลมาวิเคราะห์มาวิจัยมาศึกษาว่าทำไมมันจึงป่วย และมันจะออกจากการป่วยได้อย่างไรก็ต้องใช้เวลา พูดง่ายเรามีญาติผู้ใหญ่อะ ที่ป่วยอยู่แล้วสำคัญมากเลย ขาดไม่ได้ด้วย จำเป็นต้องดูแลฟื้นฟูอะจำเป็นต้องฟื้นฟูอะ ให้เกิดให้กลับมาแข็งแรงอะนี่คือโจทย์ต้องฟื้นฟูประเทศที่ป่วยให้กลับมาแข็งแรง นะเพราะยังเป็นประเทศไทยต่อไป เพราะถ้าตายก็ตายไปเลยนะไม่มีประเทศไทยต่อไปเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องสละเวลาฮะ เพราะฉะนั้นถึงประโยคนี้ทุกคนร้องอย่างเสียงดังได้เลยสละเวลาช่วยชาติเป็นชาติสุขีทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยต้องสละเวลา มาดูคลิปวิดีโอที่ผมทำ ไม่ใช่ผมเห็นแก่ตัวนะ เพราะว่า งานของผมเนี่ยเป็นงานมา สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ ไม่ใช่มาเล่นการเมืองอย่างที่เล่นกันอยู่ งานผมเป็นงานเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองเป็นเรื่องใหม่ที่ประชาชนต้องเรียนรู้ใหม่เลย เพื่อที่จะพบประเทศไทยตัวจริงไง ผมเป็นทางเลือกที่3ที่จะสร้างประเทศไทย เป็นชาติมหาอำนาจซึ่งเป็นประเทศไทยตัวจริงประเทศไทยตัวจริงคือชาติมหาอำนาจครับ มหาอำนาจในที่นี้เราจะไม่สะสมอาวุธแต่เป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรซึ่งมันเป็นบทบาทอัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทย ที่แท้จริงรู้จักคำว่าแท้จริงไหม คือโอลี่เท่านั้นไม่มีทางอื่นประเทศไทยต้องเป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรเท่านั้นมันเป็นบทบาทของเราโดยเฉพาะเลย แต่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ นั่นละนี่คืองานของผม ดังนั้นงานผมจึงเชิญชวนประชาชน สละเวลา ช่วยชาติเป็นชาติสุขี แล้วจึงเถลิงประเทศชาติไทยชีวิตโช ช่วยชาติก่อนให้หายป่วยศึกษาคลิปวิดีโอของผมดูคลิปวิดีโอผมแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตร และท่านจะรู้ว่าการแก้โจทย์ของประเทศไทยนั้น ไม่ใช้ม็อบอะ เพราะโลกของประเทศไทยมันใหญ่เกินกว่าที่จะใช้ม็อบม็อบมันมีหน้าที่ตามหลักวิชามันมีหน้าที่เฉพาะเหตุการณ์ แก้เหตุการณ์ปลายเหตุเฉพาะเรื่องเฉพาะจุด เฉพาะ เงื่อนไขบางอย่างที่เล่นเกมกันนะใช้ม็อบ ม็อบมีหน้าที่แค่นั้นพอจบภารกิจม็อบก็จบแค่นั้นเองประเทศก็ยังอยู่เหมือนเดิมในระบบเดิมโครงสร้างเดิม ยุคเดิม ไม่ไปไหน <laughs> เพราะฉะนั้นโจทย์ของประเทศไทยมันใหญ่กว่านั้นมันไม่ใช่ใช้ม็อบมาทำแบบนี้ม็อบไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศไทยแก้ปัญหาไม่ได้ ใช้ม็อบแก้ปัญหาไม่จบโลกของประเทศไทย ไม่หายว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นต้องสละเวลาศึกษางานผมแล้วจะรู้ว่า อาการของโลกประเทศไทยเนี่ยมันใหญ่ มันเรื้อรังมานานเพราะนั้นต้องใช้ เอา จากม็อบไม่ได้นะก็เทิบขึ้นมาเป็นอะไรรู้ไหม ใช้พรรค พรรคนี่จะเหนือกว่าม็อบพรรคนี่จะเข้าไปพูดในรัฐสภา เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเปลี่ยนรัฐบาลใช้พรรคการเมือง แต่ใช้พรรคการเมืองแล้วเปลี่ยนรัฐบาลแล้วไม่จบฮะก็ยังในโครงสร้างเดิมอยู่ในโครงสร้างเดิมฮะวงจรอุบาทก็ยังดำเนินอยู่ต่อไปไม่จบ เห็นไหมว่าใช้ระดับล่างคือม็อบเนี่ยก็ยังไม่จบเลยม็อบเป็นเด็กๆอ่ะเป็นแค่เหตุการณ์ปลายเหตุมันไม่ใช่มันเหมือนยาหม่องอ่ะแก้มันไม่หายหรอกใช้ม็อบ นะฮะม็อบทำได้สูงสุดก็ รัฐบาลคือรัฐบาลเขามีหน้าที่ปราบม็อบ <laughs> คุณไม่มีทางชนะรัฐบาลนะจะเผาบ้านเผาเมือง รัฐบาลก็ยังอยู่นะม็อบก็กระจายตัวกันอย่างเงี้ย มันเป็นเรื้อรังมันไม่จบมันลากยาวมันไม่จบทำประเทศป่วยประเทศเสื่อมอีกต่างหาก คือม็อบทำให้ประเทศเสื่อมป่วย เสียหายด้วยนะดังนั้นม็อบไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาประเทศ เพราะรัฐบาลก็ยังอยู่ รัฐบาลเขามีหน้าที่ปราบม็อบยังไงปราบม็อบก็ถูกปราบอยู่ดี นะเมื่อปราบแล้วยังรัฐบาลยังอยู่ถ้าจะล้มรัฐบาลก็ต้องใช้ระดับพรรคการเมือง พอพรรคการเมืองพอล้มรัฐบาลแล้วอ้าวโครงสร้างเก่าก็ยังอยู่ฮะออกไม่ได้ฮะยังอยู่ในวงจรอุบาทเหมือนเดิมไม่ไปไหนครับ เพราะนั้น จะต้องใช้ใหญ่กว่าพรรคการเมืองนะ คราวนี้ใช้การ เปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนระบบระบอบเลย เปลี่ยนระบบระบอบไม่พอต้องเปลี่ยนยุคสมัยอีกมันใหญ่ขึ้นไปอีกนะไปอีก step หนึ่ง step ที่4คือเปลี่ยนยุคสมัยเลย นั่นคือโจทย์ที่แท้จริงที่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนยุคสมัยเป็น มาเป็นกลับพลิกตัวเองจากชาติป่วยมาเป็นชาติมหาอำนาจเลยมันนำโลกเลย มันเหลือเชื่อจากประเทศป่วยนะฮะกระเสาะกระแสะอยู่ๆมันนำโลกเลยอ่ะ เนี่ยแหละนี่คือบทบาทของประเทศไทยเมื่อมาถึงยุคร.10แล้ว มันต้องเป็นแบบนี้ต้องแสดงตัวแสดงตนต่อเวทีโลกประกาศต่อเวทีโลกแบบนี้ นั่นคือการทำการเมืองระดับโลกไม่ใช่มาเล่นการเมืองอย่างที่ม็อบเขาเล่นกันอยู่ <laughs> ม็อบเล่นอยู่กับรัฐบาล นะไม่จบหรอกครับไม่ใช่คำตอบด้วยนะครับทำไปเสียเวลาประเทศเสื่อมป่วยเสียหาย เพราะฉะนั้นเด็กที่ชู3นิ้ว กลับลำได้แล้ว มาอัปเดตว่างั้นคิดซะว่าเจองานผมเนี่ยอัปเดต ผมจะให้สัญลักษณ์ใหม่ไม่ต้องชู3นิ้ว ชูแบบที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากเลยเพราะว่าการจะแก้ปัญหาของประเทศชาติได้จะต้องใช้ระดับมหาราชครับ แก้ปัญหาแบบมหาราชซึ่งมหาราชนั้นจะต้องกอบกู้ชาติแล้วสร้างชาติเป็นชาติ ราชธานีใหม่ก็คือสร้างชาติในยุค AI ก็คือสร้างชาติมหาอำนาจนั่นเอง นะฮะ ในสมัยพระเจ้าตากต้องสร้างเป็นราชธานี เป็นศูนย์กลางนะ เพราะเราเป็นราชธานีอยู่แล้วแต่ว่ามัน ทำให้เสื่อมเสียเพราะภายในประเทศมันเสื่อมนะ ทีนี้ มาถึงยุคนี้ก็เหมือนกันนะขณะนี้เราก็เหมือนไม่ต่างกับกรุงศรี ประเทศเสื่อมไปหมดทั้งผู้ปกครองทั้ง ภายในประเทศแตกแยกกันหมดแล้วนะครับดังนั้น การแก้โจทย์ในยุค AI นี้ ของประเทศไทยที่ถูกต้องที่เป็นแพทย์ป่วยอยู่เนี่ยต้องใช้ระดับมหาราชคือ เปลี่ยนระบบระบอบการปกครองใหม่แล้วก็เปลี่ยนยุคสมัย ซึ่งงานเนี้ยอยู่ที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ที่ผม สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมานะครับ และมีทางเดินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทางเดินเตรียมไปเป็นชาติมหาอำนาจเลยอยู่ในคลิปวิดีโอซึ่งต้องดูกันทุกคนใช้คำว่าต้องดูกันทุกคนต้องสละเวลาตามเพลงประเทศไทยอ่ะอย่าลืมว่าเพลงประเทศไทยมันร้องทุกเช้าเย็น ทุกคนต้องนึกถึงการสละเวลานะต้องดู เมื่อดูแล้วเกิดปัญญาแล้วทำตามสเต็ปขั้นตอนท่านจะได้เงินทุนสำรองคนละ10 ล้านบาท ไอ้เงิน10 ล้านบาทนะครับเป็นเงินที่ไปสร้างชาติมหาอำนาจใหม่ ทุกคนต้องรีบไขว่คว้าไปเอาให้ได้ ท่าน ผู้ใดที่จะได้10 ล้านบาทคือผู้ที่มีบัตรประชาชนไทยนะฮะบัตรประชาชนไทยนะฮะ10 ล้านบาทโดยสมัครเข้ามาเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจสมัครกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นะก็จะมี หลักฐานมีเลขที่บัญชี เวลาที่เงินมามันจะวิ่งเข้าบัญชีท่านเลยนะซึ่ง อย่างเร็วที่สุดท่านส่งมาเร็วภายในเดือนพฤศจิกาเนี่ย นะกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย มา40 ล้านเสียงเนี่ยนะครับ ก็จะได้เงินภายในเดือนธันวา เงินก็จะเข้าคนละ4 ล้านเลย4 ล้านบาทนะครับใครที่สมัครมาก็จะได้4 ล้านบาทไปก่อนนะครับ ทีนี้ ทำไมมันจึงจะมาวันที่15เพราะว่า ผมใช้ทฤษฎีโค้งสุดท้ายเหมือนการเลือกตั้งนั่นแหละการเลือกตั้งโค้งสุดท้ายในที่สุดท้ายอ่ะ40 ล้านเสียงมาเพราะฉะนั้นวันที่1 พฤศจิกาถึง15เนี่ย นะ2 อาทิตย์เนี่ยนะครับ อาทิตย์แรกเนี่ยเป็นสื่อที่จะต้องนำเสนอแต่งานผม ขณะที่พูดนี้วันที่ 31ก็คือวันที่1อ่ะ วันที่1กว่าผมจะไปติดต่อสื่อก็คงวันที่2ที่3สื่อพอจะเข้าใจก็นู่นวันที่5ก็มีเวลาเหลือ1อาทิตย์อ่ะ ถ้าสื่อเปิดเผยจริง1อาทิตย์นะฮะวิธีเปิดเผยของสื่อก็คือ วันนั้นไม่ต้องทำข่าวหยุดไปเลยอ่ะ หยุดมันสัก2 วันก็ได้มีเวลาสั้นเหลือเกินเอา2 วันก่อนหน้านี้ผมพูดไว้4 วัน คลิปผมนี่ผมพูดว่าไม่ตั้งนานแล้วนะครับคือจริงๆตัวงานผมมันจะต้องเปิดวันที่ 24 ตุลามิถุนาแต่นี่มันช้ามา4 เดือนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะเจอคลิปที่บางอย่างพูด วันเวลาอะไรไว้ก็ขอให้เข้าใจด้วยว่า ผมไม่มีเวลาไปตัดต่อไปแก้ไขเพราะว่ามันทำคนเดียวไม่มีเวลาไม่มีทีมงาน มันช้ามันเนี่ยมันช้ามา4 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าไปเจอประโยคที่ว่าวันเดือนปีมันไม่ตรงก็ไม่ได้หมายว่างานผมล้มเหลวเพียงแต่ว่าทำคนเดียวมันไม่ทัน มันแก้ไม่ไขตัด40 ตอนน่ะตอนละครึ่งชั่วโมงเนี่ยโอ้คนเดียวมันจะเอาเวลาที่ไหนอะ ทำงานก็แล้วก็ทำงานกลางคืนอีกมันจะเวลาที่ไหนนอนก็อดนอน มันไม่ทันมันไม่มีทีมงานเพราะนั้นมันต้องช้า เมื่อช้าไปแล้วท่านเจอประโยคใดข้อความใดที่พูดไม่ตรงกับยุคปีเดือนวันอะไรก็ไม่ได้ว่างานมันล้มเหลว คืองานมันยังไม่ได้เริ่มสตาร์ทอ่ะ ไอ้วันที่วางไว้น่ะถ้ามันได้ทันมันก็สตาร์ททัน นะครับ ดังนั้นผมยังเชื่อว่าวัน โค้งสุดท้ายในอาทิตย์สุดท้ายมันควรจะได้มา40 ล้านเสียงเพราะประชาชนสมัคร ทำกันภายใน1 อาทิตย์ก็ทำได้ ถึงแม้มันไม่ทันก็อาทิตย์ต่อมาก็ทำได้กระเถิบไว้หน่อยก็ถ้ามันไม่ทัน กลางเดือนก็มา24 พฤศจิกา24 พฤศจิกาก็ไม่ควรจะวันที่5 ธันวา คือหลังจาก5 ธันวามันจะเสียหมดละระบบมันจะเสียหมดเพราะเซตเอาไว้ แต่ละวันมันมีความหมายมากเพราะนั้นไม่ควรจะเกิน24 พฤศจิกากับ5 ธันวานะครับ24 พฤศจิกานี่คือรัฐบาลต้องลงแล้วเพราะ40 ล้านเสียงมา15เนี่ย40 ล้านเสียงมา รัฐบาลก็ลงแล้ว หรือถ้ามันช้าไปกว่านี้ก็5 ธันวาก็ควรจะลงได้แล้วนะครับ เอาละประชาชน ดูคลิปผมแล้วก็ แก้ปัญหาของประเทศเนี่ย พาประเทศออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดเป็นชาติใหม่เนี่ยมันต้องใช้ระดับมหาราช โดยทำตามกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2จึงจะได้ประเทศจึงจะออกจากวงจรอุบาทได้และไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจได้ ดังนั้นเด็กที่กำลัง สู้กับรัฐบาลอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่ม็อบนั่นเองก็ขอให้ม็อบทั้งหลายอัปเดต ตัวเองนะฮะ มาชูนิ้วอีกแบบหนึ่ง แล้วก็สมัครเป็นกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ใช่ ถ้าไม่สมัครก็ไม่ได้คนทุนคนละ10 ล้าน จะยุคไปนะฮะถ้าท่านยังยึดมั่นอยู่ของเก่าเพราะงานของผมนี่ผมให้10 ล้านนี่คือเลิกยึดมั่นของเก่าทุกคนไม่ใช่เฉพาะนักศึกษานะ รวมทั้งสีต่างๆด้วยสีเหลืองสีฟ้าสีคละสีสีแดงเมื่อต้องทิ้งหมดเลยอุดมการณ์เก่าเอามาใช้ไม่ได้ พวกท่านไปหลงทางกันอยู่ท่านต้องใช้หลักสูตรอันใหม่ ที่ผมให้อยู่ในคลิปวิดีโอที่ทุกคนต้องเรียนรู้ต้องสละเวลาเรียนรู้ไง นะเพราะนั้นเพลงชาติก็ต้อง สละเวลาช่วยชาติเป็นชาติสุขีถ้าจะพูดประโยคนี้เต็มก็คือสละเวลาส่วนตัวช่วยชาติเป็นชาติสุขีถ้าเรื่องประเทศจะได้วิวแต่สละส่วนตัวช่วยชาติมันคงจะเยอะคำก็เยอะพูดกันไม่ทันก็สละเวลาช่วยชาติเป็นชาติสุขีง่ายนะครับ เอาละ ก็คงจะจบเท่านี้เพราะมืดแล้วผมยังต้องไปทำงาน ก็ฝากไว้ว่า จำไว้ว่าการแก้ปัญหาประเทศชาติที่เป็นป่วยมา 88 ปีสะสมมานานนะ ใช้ม็อบไม่จบพูดง่ายๆยาม็อบไม่จบ ต้องใช้ยาระดับมหาราช เท่านั้น ซึ่งที่นี่จัดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก 2นั่นเอง ต้องใช้ยาระดับมหาราชครับ จึงจะแก้ปัญหาประเทศได้ อย่าพลาดเส้นทางที่ 3 นี้ ทุกท่านลงมือปฏิบัติกันด่วนครับ ให้ทันวันที่ 15 พฤศจิกา สวัสดีครับ